อำเภอเมืองเพชรบุรี อำเภอเมืองเพชรบุรีมีอาณาเขตติดต่อกับอำเภอข้างเคียงดังต่อไปนี้ ทิศเหนือ ติดกับอำเภอเขาย้อยและอำเภอบ้านแหลม ทิศตะวันออก ติดกับอำเภอบ้านแหลมและทะเลอ่าวไทย ทิศใต้ติดกับอำเภอท่ายาง และทิศตะวันตกติดกับอำเภอบ้านลาด พื้นที่ของอำเภอเมืองเพชรบุรีราบลุ่ม ทอดยาวไปยังบริเวณอ่าวไทย และมีชายหาดที่มีชื่อเสียงตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 นั่นคือหาดเจ้าสำราญ ซึ่งเป็นบริเวณหาดที่มีความสะอาด สวยงาม สงบ และเหมาะแก่การพักผ่อนเป็นอย่างยิ่ง บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองเพชรบุรีเป็นที่ราบ มีภูเขาหินปูนโดด มีแม่น้ำเพชรบุรีไหลผ่านกลางอำเภอ ซึ่งเป็นที่ตั้งของชุมชนคนเมืองเพชรบุรีมาแต่โบราณ อำเภอเมืองเพชรบุรีเป็นศูนย์กลางของการปกครอง การบริหาร เศรษฐกิจ และการศึกษาของจังหวัดเพชรบุรี โครงสร้างการปกครองของจังหวัดเพชรบุรีประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัด และรองผู้ว่าราชการจังหวัดจำนวน 3 ท่าน มีองค์การบริหารส่วนจังหวัด และมีเทศบาลจำนวน 3 แห่งได้แก่ เทศบาลเมืองเพชรบุรี เทศบาลตำบลหาดเจ้าสำราญ และเทศบาลตำบลหัวสะพาน รวมถึงองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 14 แห่ง ประชากรในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรี มีจำนวนประมาณ 1,739 คน ซึ่งส่วนใหญ่มีเชื้อสายคนไทยภาคกลาง และชาวไทยเชื้อสายจีน และมีการประกอบอาชีพ รับราชการในสังกัดหน่วยงานต่างๆ และอาชีพค้าขายเป็นสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการประกอบอาชีพทางการเกษตร เช่น ปลูกผัก ผลไม้ ในหลายๆตำบล ได้แก่ ตำบลหนองพลับ มีชื่อเสียงเรื่องการปลูกแตงโม ที่ทำให้ผลผลิตดี รสชาติหวาน ฉ่ำ ทำรายได้ให้กับชาวหนองพลับได้เป็นอย่างดี ตำบลหนองสโหนมีชื่อเสียงเรื่องการปลูกชมพู่ ชมพู่สายพันธุ์นี้เรียกว่า ชมพู่เพชรสายรุ้ง มีรสชาติหวาน กรอบ เป็นผลผลิตทางการเกษตร มีจำหน่ายทั้งในประเทศและต่างประเทศ หลายตำบลในอำเภอเมืองเพชรบุรี นิยมทำนาข้าว และให้ผลผลิตดีอีกด้วย เช่น ในตำบลนาพันสาม ตำบลดอนยาง ตำบลหนองขนาน เป็นต้น ซึ่งบริเวณพื้นที่นาจะมีต้นตาลจำนวนมาก ชาวบ้านจึงใช้ประโยชน์จากต้นตาล ไม่ว่าจะเป็นลูกตาลสด น้ำตาลสด และผลิตเป็นน้ำตาลโตนด ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี รวมถึงการเลี้ยงวัวสำหรับการวิ่งวัวลาน และการบริโภคเนื้อด้วย นอกจากนี้ยังมีธุรกิจสร้างรายได้ให้กับชาวอำเภอเมืองเพชรบุรีอีกหลายรูปแบบธุรกิจ ได้แก่ ธุรกิจประกอบอาหารคาว และอาหารหวาน ในเขตอำเภอเมืองเพชรบุรีมีโรงงานขนมหวานขนาดย่อมที่มีชื่อเสียงและสร้างรายได้สูงอยู่หลายแห่ง เช่น บ้านขนมนันทวัน ร้านขนมสุคันธา ร้านขนมลูกเจี๊ยบ และร้านขนมลุงอเนก เป็นต้น สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นแหล่งเรียนรู้ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ได้แก่ อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรี หรือเขาวัง พระรามราชนิเวศ หรือวังบ้านปืน วัดมหาธาตุวรวิหาร และพระปรางห้ายอด วัดใหญ่สุวรรณาราม และศาลาการประเรียน ซึ่งเดิมศาลาการประเรียนหลังนี้เป็นพระตำหนักของเจ้าฟ้าพระขวัญ ต่อมาพระสรรเพชญที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ รื้อมาถวายพระสังฆราชแตงโม นอกจากนี้ในบริเวณย่านตลาดเมืองเพชรบุรี มีศาลหลักเมืองหลังเก่า ศาลเจ้าพ่อเสือ ศาลเจ้าแม่ทับทิม ที่ชาวเพชรบุรีนิยมไปสักการะ เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตอีกด้วย และเนื่องด้วยในตลาดสดเมืองเพชรบุรี มีชาวไทยเชื้อสายจีนอาศัยอยู่จำนวนมาก จึงมีการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่จัดยิ่งใหญ่ในทุกๆปี นอกจากนี้ อำเภอเมืองเพชรบุรียังมีงานประเพณีสำคัญที่ยิ่งใหญ่และจัดต่อเนื่องทุกปี ได้แก่ งานพระนครคีรี ซึ่งเป็นการนำเสนอวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีที่หลากหลาย เช่น ละครชาตรี และหนังตะลุงเมืองเพชร ตลอดจนการสาธิตงานช่างเมืองเพชร เช่น งานช่างปูนปั้น งานช่างทอง งานช่างตอกกระดาษ เป็นต้น และยังมีการละเล่นที่สำคัญที่มักนิยมเล่นในโอกาสต่างๆ เช่น การละเล่นแข่งขันวัวเทียมเกวียน และการละเล่นวัวลาน อาหารพื้นถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีที่ขึ้นชื่อและสามารถเลือกรับประทานกันได้อย่างมากมาย ได้แก่ ข้าวแช่เมืองเพชร ขนมจีนทอดมัน ขนมจีนซาวน้ำ แกงหัวตาล และก๋วยเตี๋ยวน้ำแดง นอกจากจะมีอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดเพชรบุรีแล้ว ยังมีอาหารพื้นถิ่นที่โดดเด่นในตำบลต่างๆ เช่น ในตำบลหาดเจ้าสำราญ จะมีอาหารทะเล ขนมเปียกตะโก้ และแกงส้มชะครามปลากระบอกใหญ่ ที่ตำบลนาพันสามมีผัดพริกเกลือไก่บ้าน แกงลูกตำลึงปลาทูนึ่ง และขนมลูกตาลลอยแก้ว เป็นต้น
เพชรเอ้ยเพชรบุรีสีไทยแผ่นดินแดนใจ ของพ้องไทยทั่วกัน